มันจะบ่หาย
ครับ เมื่อนี้ มาพ้ออีกคันหนึ่งครับ
กล้าลูกกล้า
คันนี้ก็ ใส่เกี่ยวดันของอู่ประสิทธิโชคการช่างเงื่อนครับคันนี้
ครับผม
เอ่อ
ครับกาแฟครับ
นี่นี่ครับเจ้าของรถเจ้าของรถอยู่นี่ครับนี่
ครับกาแฟครับครับกาแฟ
เป็น เป็นจังไดใส่เกี่ยวดันของอู่ประสิทธิโชคการช่างมันเป็น
ดีเด้อครับดีเด้อ
มี
บ่ติดเลยมื้อนี้
เรื่องเรื่องพันเรื่องหยังมันมันลดลดลงเนาะ
มือบ่บ่บ่
มันน้อยลงแห้งบ่
แม่นแม่นครับปัญหาน้อยลง ผมว่าสิขยายปากอยู่เด้อ
อยากขยายปาก
เออ
จองคิวไว้เลย
จองมือไหน
จองไว้ตอนนี้เลยก็ได้ครับ
โอ้ตอนรอปีหน้า <laughs> เฮ็ดนะ
แต่แต่ว่าอันนี้
ปีนี้ผมเฮ็ดบ่ทันดอกปีนี้นะ
บ่บ่ ก็จองไว้เฮ็ดปีหน้าเด้
เออ
แต่ว่าปีนี้มันมันบ่ทันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็
ปีนี้บ่ทันดอกเนาะ
คันสิขยายปากก็จองคิวไว้ปีหน้าเลย
เออเออ เอาปีหน้ากันปีหน้ากัน
ครับ ไอ้คันนี้ ก็สิเกี่ยวดันก็สิเป็นมือสอง
โอ้มือหนึงละเนาะคือสิมือสอง
เอ่อเพื่อว่าเพิ่นเพิ่นรับซื้อคืนนะ
บ่
แม่นแม่น
โอ้ตัวที่เจ็ดสิบนะ
ของเจ็ดสิบพอเราต้องขยายไปเก้าห้าแม่นบ่เราก็ต้องเอ่อ
อ่า อ๋อ การไปมามันยากอยู่บ่ทะ การไปมาของใส่เทรลเลอร์ไปนี่
มัน มันก็บ่ยากดอกทางบ้านเรามันก็ไปได้หมด
แม่นบ่
แต่ว่า มันเวลาเราเอามาใช้งานนี่มันสิ มันสิเกี่ยวง่ายกว่าเก่ามันสิเลี้ยวเลี้ยว
อ๋อ การสวิงโตของมันสวิงโตแม่นแม่น
เลี้ยวง่ายกว่าเก่ามันสิบ่เหยียบเข้าเหยียบหยังคือจั่งอันนี้นะ
เออ
เราวนซ้ายวนขวาก็วนวนได้เลยจั่งซี้นะครับแล้วก็มันสิได้งานหลายกว่าเดะ
ครับ โอ้ครับ
มันมันเลี้ยวไวกว่าปากเดิมนะ
อันนี้ราคาจักหมื่นละช่าง
มันมันมีอยู่สองราคา
ครับผมครับ
ราคา ห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยบาทเนี่ยมันสิเป็นลูกดาวลูกดาวห้าแฉกตัวเดิมตัวเดิมมันนี่แต่ว่าขยายออกเป็น
ครับ
เป็นเก้าห้ามันมันสิเป็นห้าลาวคือเก่าแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
แต่ถ้าเกิดอยากได้หกลาวแบบนี้นี่นี่อยากได้หกลาวแบบนี้แต่ว่า
อืมหกล้านแบบไหน
แต่ว่าเป็นปลาเก้าห้าเนาะ
เออ
หกลาวแบบนี้นี่ เอ่อ เพิ่นก็สิ ปีปีที่แล้วเนี่ยเพิ่นเพิ่นแถมตะแกรงแล้วก็ปูปากให้
อ๋อ
ราคาเจ็ดหมื่นห้า
อ๋อ
เพราะว่าลูกดาวตัวนี้ก็มันก็สองหมื่นละ
อ๋อ
นี่ลูกลูกลูกดาวตัวนี้
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเราสิเอาลูกดาวเดิมแบบหาหาดาวคือเก่านี่ก็อยู่ที่ห้าหมื่น หกพันเจ็ดร้อยบาทครับ
ครับ
ก็จองจองคิวไว้ก่อนคันสิปีหน้าก็ขยาย
จังใดเดี๋ยวผมสิติดต่อดอกครับ
ได้ได้งานหลายอีหลีได้งานหลายกว่ากัน
เออครับผมครับครับ อันนี้ก็ใครอยู่ ตั้งแต่ไปเปลี่ยนตัวดันมานี่
บ่
ได้ได้ได้หลายอยู่เลย
ถือถือว่าผ่านเลยบ่
ถือว่าผ่านครับเกี่ยวดันนั่นนี่ล่ะร้านเจ้านี่ล่ะร้านหยังก็
ของอู่ประสิทธิโชคการช่างครับ
แม่นครับแม่นครับสติกเกอร์ยังยังอยู่เด้
ติดติดเนาะ
อันเกี่ยวดันพันไร่น่ะโอ้ยผมผมดันมาหลายไร่แล้ว
เออเกียร์ดอนพันไร อืม ปี ปีที่แล้วก็ออก ออกรถใหม่มาเนาะเกี่ยวได้แป๊บเดียวเนาะ
เออ แม่น
ก็ต้องเปลี่ยน
ก็เปลี่ยนเลย เกี่ยวได้จักประมาณห้าไร่นี่แหละก็เปลี่ยนเลย
เพราะ เฮา เฮา เฮารู้จักแล้ว
เฮาฮู้เลยเทคนิคของมันว่ามันเป็นปัญหาต่อไปมันเป็นแบบใดอันนี้สุดยอดแล้ว
เออ อืม
เปลี่ยนมาแล้ว
บัดเทื่อนี้เปลี่ยน เปลี่ยนท่อเกลียวดันซื่อๆ
แม่นครับ
บ่ บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังอีก
บ่ทันได้เฮ็ดหยังครับว่ารถใหม่บ่อยากแต่งมันหลาย
ก็ถือ ก็ถือว่าเกี่ยวได้ไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเฮ็ดเต็มระบบมันนี่ มันสิมีเกลียวดัน เอ่อ แล้วก็ทดสเตอร์ออเกอร์นี่ ทด ทด
เอา
แล้วก็ เอ่อ ข้อสปริง
เออ
ได้สายพานหัวเกี่ยวร่องคู
เออ ครับ
แล้วก็ได้ตู้เบา
เออ
จบเรียบร้อย ราคา สามหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท
มื้อนั้นข้อยไปซื้อน่ะไอ้เกียวดันน่ะเพิ่นสิให้เอาสเตอร์นำอยู่เด้
ครับ แม่นแม่นแม่น
เออเพิ่นจะให้สเตอร์ สามพันห้าร้อย บ่ซุนน่ะสเตอร์เนาะ
เดี๋ยวนี้เหลืออยู่สามพันหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ลดบ่
ครับ
อ๋อสเตอร์มันจะทำให้มัน
เอา มัน มันมาเฮ็ดให้เกลียวมันหมุนเร็วขึ้นเด้
อ๋อแม่นแม่นแม่นเฮ็ดให้เกีย
พอเกลียวมันหมุนเร็วขึ้น มัน
แล้วก็
มันสิส่งเข้าได้ ได้ได้ไวได้ได้ไวขึ้น
ดูดดูดการดูดเนาะ
แม่นแม่นแม่นครับ
แม่นครับการดูดของมันสิได้การ
เออ ถ้าเกิดเราใช้สเตอร์เดิมมันเนี่ย มัน มันก็หมุนส่ำตัวที่มาจากโรงงานแม่นบ่
อ่า
ถึงมันเป็นเกลียวอันนี้ก็แม่นอยู่
แม่นครับ
แต่ว่ามันก็หมุนส่ำเก่า
ตามเก่าของมัน
พอมันหมุน มันหมุนช้า บัดเวลาเรา เราเกี่ยวข้าวเข้าไปเนาะ เราเกี่ยวแบบ มัน มันเกี่ยว มันเกี่ยวง่าย มันเกี่ยวได้เรา
ครับ
เราก็อยาก อยากเร่งให้มันไวขึ้นเด้แต่ว่ามันเร่งบ่ได้
ครับ มันเร่งบ่ได้แม่น
เพราะว่าเกลียวมันหมุนส่ำนี่
เดี๋ยวมันรอบซ้ำนี้แม่นแม่น
ครับมันมันรอบส่ำนี่ ก็เลย
อ่า
เขาก็เลยทดเป็นเกลียว เอ่อ ทด ทดให้มันเร็ว
อันมันสิมีปัญหาบ่
บ่มีปัญหาหยัง มันมีปัญหาหม้องเดียว มัน มันเลี้ยวไว
มันเลี้ยวไว้
มันมัน มันเกี่ยวได้หลายขึ้น
อ๋อยันแต่บ่มีข้าวเกี่ยวเนาะ
แต่ว่า
<laughs> กันเอายัน
ถ้าเกิดเรา เราสิ เราสิเกี่ยวให้มันได้ไวนี่ก็
เออ
มัน มัน มันเข้าไปหลาย มันก็ต้องออกหลายคือกัน
แม่นแม่น
มันจั่งสิเกี่ยวได้ไว
แม่น
มี เอฟ ซี เพิ่นถามมา
ครับผม
เออ เพิ่น เพิ่นมาถามมาว่า เป็นหยัง เป็นหยังไอ้ตู้มันคือหนัก อืม
เออ
ก็ตอบง่ายๆครับ มัน มันเกี่ยวเข้า
เออเกี่ยวข้าวเนาะแม่น
เออ มันมันก็เลยหนัก
แม่นบ่แม่นบ่แม่นกันนั่น
อืม
บ่แม่นว่าตู้มันหนักนี่คือว่าแนวใด
มัน มันหนักแล้วมันเฮ็ด เฮ็ดให้เครื่องมันโหลด
โอ
อืม
้
เพราะว่าบัดเวลาเราเกี่ยวเข้าไป
ครับ
แล้วมันออกบ่ทัน
เออ
เฟืองที่เรา เราเกี่ยวเข้าไปแล้วมัน มันออกบ่ทัน
ครับ
มันออกบ่ทันแล้วมันก็เลยเฮ็ดให้เฟืองมันหลายอยู่ในตู้
ครับ
พอมันเฟืองมันหลายแล้วมันก็เฮ็ดให้เครื่องเรามันหนัก
เครื่องหนัก
หนัก หนัก
เสียงเครื่องก็หนัก
เครื่องก็โหลดลงมาเทื่อนี้
เออ
บัดเทื่อนี้มันบ่มีกำลังที่สิส่ง มันก็เฮ็ดให้มันเฟืองมันคาอยู่ในตู้ในหยังจั่งซั้นนะ ที่มันอั้นตู้อันหยังจั่งซั้นประมาณนั้นล่ะครับ
เออ อ่าครับผม
อืม ก็ เพิ่นเพิ่นถามมาก็เอาตอบตอบในคลิปนี้ครับนี่
ครับ
ก็เพราะว่ามันเข้ามาหลายแต่ว่ามันออกได้น้อย มันก็เลยเฮ็ดให้เครื่องรถมันโหลดเฮ็ดให้ตู้มันหนัก
เออ สู้นะอ่า
ก็เลยมันเป็นสาเหตุที่เพิ่นเอ่อพาเฮ็ดตู้เบา ตู้เบาของแต่ละแต่ละค่ายแต่ละอู่แต่ละหยังก็บ่บ่คือกันนะ
ครับ
ก็แล้วแต่สิเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดก็ได้ขอให้มันเบา
อ่าแล้วแล้วจะเออแม่น
เออมันมันบ่จำกัดดอกว่าเราต้องเฮ็ดตัวนั้นตัวนี้มันมันมันบ่มีไผถูกไผผิดเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันเกี่ยวแล้วมันเฟืองมันออกได้ไวที่สุด
เออเออ ครับ
แล้วก็เม็ดข้าวมันโลนหมด
แม่น
อืมเหตุผลมันก็เท่านั้นนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดเฟืองมันเข้าไปหลายมันบ่มันออกบ่ได้มันสิไปอยู่ไสล่ะแม่นบ่
อ่าตอนนี้บ่มีปัญหานะแต่เกี่ยวข้าวเจ้าดอข้าวเจ้านี่ถ้าเขาง่ายเขาเขาง่ายเฮานี่มีปัญหาแน่นอน
มีมันสิ
มันต้องรีบ
อันที่ที่มันบ่มีปัญหานี่เพราะว่าความความเร็วของการเกี่ยวนี่มันส่ำเก่าเราบ่ได้เราบ่ได้ทดอิหยังเนาะเพราะว่าเราก็เราเปลี่ยนแต่เกลียวดันซื่อๆเราเพื่อเราสิเอามาแก้ปัญหาไอ้มันพันกับมันแค้นเนาะ
ครับ อ่า ครับ แม่นแม่นมันพันกับมันแคน
บาดเทื่อมันมันก็ได้ผลแม่นบ่
ได้ผลได้ผล
แต่ว่าเว้าถึงความเร็วในการเกี่ยวเนี่ย
ความเร็ว
มันก็เร็วขึ้นอยู่เราบ่ได้จอดเราบ่ได้คาย
แม่น
แต่ว่าเราสิไปดันใส่คือเขาไอ้ดันคักๆมัน
อ๋อไปดันที่ท่านพ่อว่าครับ
มันมันก็ดันบ่ได้เพราะว่าเรายังบ่ทันได้เฮ็ดอย่างอื่นน่ะนะ
แม่นแม่น เออแม่นแม่น
เออแต่ว่า
ต้องเกี่ยวกับสเตย์นำเนาะ
มันมันเกี่ยวทั้งระบบเลยเดะ
โอ้ยเกี่ยว
ระบบตู้ตู้ที่ว่ามัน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 ปั่นเฟือง
อ๋อ เออเออ
มันออกช้ามันก็มันก็เกี่ยวเร็วบ่ได้
เออเออเออ
มันต้องมันเข้ามาเร็วมันก็ต้องออกเร็วมาเร็วก็ต้องออกเร็วมันมันจั่งสิเอ่อมันจั่งสิเร็วว่าซั่นเถาะ
ครับครับครับ
ว่าซั้นเราเราก็เกี่ยวเข้ามามันก็คาอยู่ในตู้มันก็มัน
เออ
มันก็บ่เร็วคือเก่า
อ่าอ่าเดี๋ยวที่อันจังใดเดี๋ยวสิติดต่อไปเด้อ
มันอืม ครับครับครับ
อันทีนี้ก็ขอบคุณมากให้คำแนะนำครับ
อืม ครับผม
ครับผม
นี่
ขอบคุณมากครับ
พอดี พอดีมาพ้อกันพอดี
ครับผมครับมาพ้อกันครับ
เออ
ทีมงานเกี่ยวดันพันไร่คือกันครับ
แล้วก็ใช้เกลียวดันของอู่คือกันเนาะ
ครับผมเกี่ยวดันพันไร่
มันมันมันแตกมันผุมันพังมันบิดมันเบี้ยวแล้วบ่
บ่บ่มีปัญหาเลยบ่บ่บ่มี
บ่บ่บ่มีเนาะ ถือว่าใช้ใช้ได้ดีเนาะ
อ่า แม่น
บางคนใช้มาสี่ห้าปีก็ยังก็ยังสภาพสมบูรณ์
อ่าแม่นแม่นสภาพเดิม
คันแม่นเป็นของทางอู่นี่ขายง่ายคือหยังนี่เดะ
เออ
ถ้าของของอู่บ่สิได้ว่า
อันคบเคยเคยคบเจ้เราอยู่เคยคบเจ้รัฐอยู่
ครับ
เออ
เออ
เคยคบเจ้รัฐเข้าไปในอันอูเราอยู่เด้
เออ ไปไปเทื่อหนึ่งบ่
แม่นครับเมื่อว่างอาทิตย์หนึงก่อนน่ะผ่านไปอยู่เฮาบ่กล้าแวะเจ้
ครับ มื้อมื้อ
สิไปธุระไปธุระอุดร
มื้อวานเพิ่นมาหาผมอยู่
บ่โอ
มื้อวานน่ะ
้
<laughs>
เออ
นะครับนี่มัน
เอาจังใดก็ขอบคุณมากครับ
มันก็ อ่าครับผมครับครับครับอืม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ครับผม
เอายกยกโป้ให้เพิ่นแหน่นี่เกี่ยวดันพันไร่เนาะ
อืม ครับเกี่ยวดันพันไร่ครับ
ถ้าเกิดผู้ใดพี่น้องท่านใดนะครับสนใจเกี่ยวดันของอู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับก็ติดต่อไปที่เจรัตนะครับ
ครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามสองสามสองนะครับ พี่น้องครับ หรือบอกกระโทรมาสอบถามที่ชายน้อยรถเกี่ยวเบิ่งก่อนก็ได้นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์แปดหกสี่สามหกห้าหกสองหนึ่งนะครับเอ่อมื้อนี้พอดีมาเห็น เอ่อรถมาจากสำนักอู่ประสิทธิโชคการช่างอีกคันหนึ่งครับ อืมเดี๋ยวแวะถ่ายให้เบิ่งนะครับ อันนี้เกียร์ใส่ใส่ท่อเกลียวดันนะครับ พี่น้องครับ เออบ่ได้บ่ได้เฮ็ดอย่างอื่นนะครับ อืมมีมีแค่เกลียวดันนะครับ เกี่ยวเขาก็ถือว่าหนาอยู่ครับ แต่ว่าเขาตัวนี้มันก็ค่อนข้างสิเกี่ยวง่ายนะครับ พี่น้องต้นมันน้อยครับนี่เครื่องนี่ก็บ่มีโหลดนะครับเนี่ยฟังเบิ่งเสียงเครื่องครับใส่แค่เกลียวดันนะครับ จากอู่ประสิทธิโชคการช่างครับ เบิ่งจักหน่อยบ่เออกะดีแล้วเด้เอาออกนะ เดี๋ยวกะขอจบคลิปไว้แค่นี้ครับ พี่น้องครับรถรถพันธาครับ อืมพอดีก็สิไปเกี่ยวเขาพอดีครับ รถมันข้าหนทางอยู่ครับ ถ้าเกิดผู้ใดสนใจนะครับก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรที่บอกเอาไว้นะครับ พี่น้องครับ เอาคลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับ